สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมานะฮะมา รีวิวนะฮะว่ายศแรกเนี่ยไปจนถึงยศห้าดาวเหลืองเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะครับคือตัวเนี้ยผมเพิ่งจะอัพ rank ห้าดาวเหลืองมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าตั้งแต่ยศขีดมาจนถึงยศห้าดาวเหลืองเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะเราเข้าไปที่เกม item ครับเพื่อนๆนะเราเลือกมันล่างสุดฮะอันนี้คือกล่องที่เราเนี่ยเลื่อนยศมานะฮะนี่ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเพื่อนๆนะผมยังไม่ได้เปิดเลยจะมีเนี่ยหลายสิบกล่องเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูว่าเราเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะผมจะขอไล่เปิดไปเลยแล้วกันนะฮะว่าจากยศขีดเนี่ยมาจนถึงยศห้าดาวเหลืองเนี่ยเราจะได้อะไรเราจะได้ item กี่วันเราจะได้ เอช พี เท่าไหร่นะครับเราจะขอเปิดกล่องอ่า rank up นะฮะ reward reward หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะเราจะเปิดนะฮะอันนี้ก็จะได้ เอส พี นะฮะ หนึ่งพัน นะครับได้ Big Boom เนี่ยหนึ่งชิ้นแล้วก็ Double Up สามวันนะเราจะเปิดให้หมดเลยฮะ นี่ฮะเราจะเปิดให้หมดไปเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะผมจะกดเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ ดูซิว่า จากยศขีดมันถึงห้าดาวเหลืองเนี่ยเราฝ่าฟันกันมาเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้างมันจะคุ้มค่าไหมนะฮะ นี่แล้วเราก็เปิด reward สองต่อฮะต่อเนื่องเลย reward สองนี่จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เจ็ดวันนะครับจะได้เงิน ห้าพัน นะฮะแล้วก็ Big Boom หนึ่งชิ้นเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะเปิดเรื่อยๆเลยฮะเพื่อความรวดเร็วผมจะกดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ดูซิว่าเราว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ ผมบอกเลยว่าโหแค่ขนาดนี้ดูแล้วก็รู้เลยว่าเงินเนี่ยได้เยอะแน่นอน นะฮะนี่ฮะ reward สามฮะต่อที่ reward สามเลยเพื่อความรวดเร็ว reward สามจะได้ปืนไวนะครับเจ็ดวันนะฮะจะได้ ดี อี Coin เนี่ย สิบเหรียญเอาไว้ไขตู้นะครับจะได้เงินหมื่นหนึ่งนะจะได้ตีบวกหนึ่งชิ้นนะฮะตีบวกอย่างละหนึ่งชิ้นนะฮะ ผมจะเปิดแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ มา ขอเข้มเข้ม โหแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราได้หลายแสนแล้วอ่ะเพื่อนๆ เราจะเปิดอ่า reward สี่ครับ reward สี่เราเปิดกัน reward สี่เราได้เงินหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ เปลี่ยนอาวุธเร็วนะแล้วก็ได้ปืนอ่าพกคู่นะฮะ ปืนพกคู่เงินแบบถาวรนะฮะเราจะเปิด reward reward ห้าฮะ reward ห้าได้เงินหนึ่งหมื่น ดี coin สิบนะฮะ แล้วก็ได้ที่ตีบวกอย่างละห้าชิ้นนะครับ ได้ double up ฮะ เปลี่ยนปืนเร็ว แล้วก็ เอ เค Predator แบบถาวรนะครับ เรามาจะมาเปิดที่ reward หกฮะ เงินก็ยังได้ สองหมื่น นะ เงิน reward หกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น ละนะครับ ดีคอยเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ที่ตีบวกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปว่าเราจะได้อะไรบ้าง ขอเปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ โห รวยเละฮะ อย่างนี้รวยเละนะฮะ มาแน่ โอ้โห อย่างนี้ เงินเป็นล้านแน่นอนฮะ ดูจากรูปทรงแล้ว เปิดรัวๆฮะ จัดไป ยาวไป ยาวไป มายาวไปฮะ reward เจ็ดฮะ reward เจ็ดก็ได้เงินหนึ่งอ่า ได้ decoy เหมือนเดิมนะ สิบชิ้น ได้เงิน สองหมื่น นะ ที่ตีบวกอย่างละห้าชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้ เอ็ม โฟร์ Predator ถาวรนะครับ reward แปดฮะ เปิบ ได้เงิน ห้าหมื่น ฮะ ตีบวกอย่างละห้าชิ้น Special Package หนึ่งชิ้น Special Package เนี่ยก็จะเป็น อ่า แพ็กเกจที่มันจะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี คูณสอง อะไรพวกเนี้ยนะฮะ สามสิบ วันเนาะ แล้วก็จะได้ Predator พี เอส จี วัน นะฮะ ถาวรนะฮะ เราเปิด Reward เก้า ฮะ Reward เก้า เราจะได้เงินทีละ ห้าหมื่น ละนะฮะ มา ดูซิว่าเราจะได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ เปิดเรื่อยๆฮะ โอ้โห ได้แบบจุกๆ ผมบอกเลยจุกๆ แน่นอน จุกๆ แน่นอนแบบนี้ แล้วก็เปิด Reward สิบ ฮะ Reward สิบ ก็จะได้เงิน ห้าหมื่น เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็ถือว่ายศตันละนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาสรุปไอเทมที่ได้กันนะครับ เพื่อนๆนะ ปืนไวที่ได้รับมานะฮะ สองร้อย วันนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ วันนะครับ สำหรับปืนไว ไอเทมปืนไวได้มา สองร้อยยี่สิบสี่ วันนะครับ อ่า ได้สุ อ่า ได้ Big Boom มา สามสิบสี่ แพ็คนะฮะ Big Boom สามสิบ เอ้ย สามสิบสี่ ลูกนะ ได้ Double Up มา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วันนะครับ ได้ที่ตีบวกปืนมาก็เยอะอยู่นะ ได้ ดี คอยมาเนี่ย ดี อี ที่เอาไปขายตู้เนี่ย สี่ร้อย ชิ้นนะครับ สี่ร้อย ชิ้นนะครับ ได้เงิน เอส พี มาเนี่ย ตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นสี่สิบห้า กล่องก็จะเป็น สี่แสนห้า ครับ สี่แสนห้า บวกนี่อีก ห้าแสน เราจะมาเปิดกันดีกว่านะฮะ เราลองเปิดไปเลย ว่าจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะดูเงินในตัวเราว่าเราจะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เงินขึ้นละ เงินขึ้นละ โอ้โห สบายสบายเลย สบายสบาย ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้สามแสนละ โห จุกๆ บอกเลยว่า เล่นเนี่ยได้เงินจุกๆแน่นอน หลายๆคนถามว่าเฮ้ย เงินเนี่ยเอามายังไง ผมว่าแค่อัพยศเนี่ย เงินก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนแล้วฮะ เราจะมาเปิด ห้าพัน กันต่อนะฮะ เราจะมาเปิด ห้าพัน กันต่อ นี่ฮะ โห อิ่มๆเลยอะ ได้แบบอิ่มๆเลยอะ อิ่มอกอิ่มใจเลยไอดีนี้ มาไล่เปิด หนึ่งพัน ก่อนนะ มา โอ้โห เงินเป็นล้านแน่นอนฮะ เล่นจากยศขีดไปจนถึงยศห้าดาวเหลืองนะ เรื่อยๆฮะ เปิดเรื่อยๆฮะ โอ้ my god ได้เงินมาทั้งหมดนะฮะ จากหักลบแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนฮะเพื่อนๆ นะฮะ หนึ่งล้านสี่แสนนะ โอ้โห ของได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ต้องลองกลับมาเล่นกันแล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะ นะฮะ ต้องลองกลับมาเล่นกันแล้วแหละนะฮะ ยังไงเนี่ย ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ